กว่า 50 ปีกับการส่งเสริมผลงานคุณภาพสร้างสรรค์ในวงการบันเทิงไทย ทั้งศิลปิน ดารานักแสดง รายการโทรทัศน์ ละคร ข่าว นิตยสาร หนังสือพิมพ์ สื่อสร้างสรรค์อีกมากมาย และยังคงสานต่อปณิธานที่มุ่งมั่นให้วงการบันเทิงไทยมีคุณภาพมาตรฐาน เพื่อนำผลงานเผยแพร่สู่ประชาชนอย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยนายชาตรีศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
White Orchid River Cruise เรือสำราญล่องแม่น้ำเจ้าพระยา 3 ชั้น 3 บรรยากาศให้เลือก นั่งทั้งห้องแอร์และดาดฟ้า อิ่มอร่อยกับเมนูหลากหลาย พร้อมอาหารซีฟู้ดและเครื่องดื่ม ชา กาแฟ เบียร์สด โดยมีดนตรีและเสียงเพลงจากนักร้องมาขับกล่อม สัมผัสบรรยากาศยามเย็นในรอบซันเซ็ต ชมพระอาทิตย์ตกดิน พร้อมวิวทิวทัศน์สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เช่น วัดอรุณ วัดพระแก้ว วัดกัลยา วัดระฆัง ไอคอนสยาม สะพานพุทธ และสะพานพระปิ่นเกล้า เปิดให้บริการทุกวันที่เอเชียทีคริเวอร์ฟรอนต์ ถนนเจริญกรุง เวลา 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 45 นาที ในราคาโปรโมชั่น ท่านละ 699 บาท จากปกติ 2,000 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2566 จองตั๋วหรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ โทร 088 088 0188 หรือ Line ID @worc
สวัสดีค่ะ พบกับโมโมอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Asia Morning ค่ะ และวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่แลนด์มาร์คแห่งใหม่สไตล์ญี่ปุ่นในกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็คือ Harajuku Thailand นั่นเอง ซึ่งใครนะคะที่ได้มานะคะ บอกเลยว่าจะต้องรู้สึกเหมือนโมโมแน่นอน เพราะว่าเหมือนกับว่ายกประเทศญี่ปุ่นนะคะ มาไว้ที่ประเทศไทยแล้ว ใครที่มานะคะ จะรู้สึกเหมือนหลุดมาอยู่ในยุคเอโดะของประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียวค่ะ ส่วนบรรยากาศด้านในนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามโมโมไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
Harajuku Thailand แลนด์มาร์คแห่งใหม่สไตล์ญี่ปุ่น บนเนื้อที่กว่า 122 ไร่ ในกรุงเทพมหานคร เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยว ชวนมาสัมผัสมนต์เสน่ห์และวัฒนธรรมสุดคลาสสิกของแดนเจแปน เหมือนกับอยู่ยุคเอโดะ ซึ่งเต็มไปด้วยบรรยากาศและกลิ่นอายแบบญี่ปุ่นแท้ๆ จัดเต็มมุมถ่ายรูปสวยๆ และปังสุดๆ มีบริการเช่าชุดกิโมโนและชุดยูกาตะ ภายในมีจุดสักการะศาลเจ้าฮาราจูกุ และเขียนแผ่นไม้อธิษฐานให้สมปรารถนาดังตั้งใจกันค่ะ
ตอนนี้นะคะโมโม่ก็ได้เปลี่ยนชุดยูกาตะเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะด้านในนะคะ หลังจากเปลี่ยนชุดเสร็จเขาก็มีแผ่นไม้อธิษฐานนะคะ ให้เราเลือกด้วย เพื่อที่เราเนี่ยจะไปขอพรด้านในนะคะ ที่ศาลเจ้ากันค่ะ ที่ศาลเจ้าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วอันนี้จะใช้ยังไงเดี๋ยวตามไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
雲宿る水に誘われ
ค่ะตอนนี้นะคะโมโมอยู่ด้านหน้าศาลฮาราจูกุแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับแผ่นไม้อธิษฐานอันนี้นะคะ ทุกคนนะคะที่มาสามารถเขียนคำอธิษฐานแล้วก็เอาไปห้อยนะคะ ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาไปวางที่ด้านในศาลเลยก็ได้ เดี๋ยวเราไปวางกันดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ
少し水に上の空でいる間、不意に魔法解けちゃった。世界が途端に変わった。未来像回って、この先何がある教えて。
ที่ Harajuku Thailand มีร้านต่างๆ กว่า 100 ร้านค้า ทั้งร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านขายขนม ร้านเสื้อผ้าแฟชั่น ร้านขายของที่ระลึก อีกทั้งยังมีกิจกรรมเรือเป็ดน้ำที่บึงสระน้ำ ทั้งหมดนี้รวมไว้ที่นี่ที่เดียวค่ะ
ใครได้มาที่นี่นะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ กับร้านขายของฝากร้านดังนะคะที่นี่ค่ะ กับร้านนี้เลยริงโกะขนมนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ บอกเลยว่าร้านนี้นะคะเขารวบรวมของฝากนะคะ จากมากมายหลากหลายประเทศเลยนะคะ ซึ่งมีทั้งประเทศจีน เกาหลี ญี่ปุ่น ไต้หวัน แล้วก็มาเลเซียเลยนะคะ ใครที่อยากได้ขนมนะคะ หรือว่าของฝากที่พิเศษพิเศษนะคะ กลับไปนะคะ อย่าลืมแวะมาร้านนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่ามีขนมอะไรบ้าง
街の中行き交う人の波見渡せば祭りのようなにぎわい。少しだけしょろぼ味わって一口で。
และโมโม่ก็อยู่ที่ด้านหน้าร้านทงคัตสึคาซันราเมงนะคะ ซึ่งเป็นราเมงต้นตำรับชื่อดังจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งใครนะคะที่เป็นสายราเมงนะคะ และอยากกินราเมงแท้ๆต้นตำรับ original พลาดไม่ได้เลยกับร้านนี้ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวตามโมโม่เข้าไปชมกันนะคะ
教えて。まあいいよ。見上げた満月に。
มาแล้วนะคะสำหรับพระเอกของร้านนี้นะคะ ก็คือราเมงภูเขาไฟนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะหลังจากที่เสิร์ฟเสร็จเขาจะมีวิธีนะคะ ก็คือให้รอ1นาทีแล้วก็ทุกโต๊ะนี่เลย จะมีนาฬิกาทรายแบบนี้นะคะ วางไว้บนโต๊ะเราก็แค่นี่จับเวลาเลย แต่ตอนนี้ โมโม่จับเวลาไปแป๊บหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวหมดเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวจะลองเปิดดูว่าหน้าตาน่ารับประทานขนาดไหนนะคะ โอเค โอ้โห ก็คือรอ1 นาทีแล้วเส้นกับเนื้อหมูก็คือพร้อมรับประทานหน้าตาก็คือดูดีแบบนี้เลยนะคะ แค่เห็นก็ท้องร้องแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันก่อนดีกว่านะคะ
諦めた。でも今君と共に歩く。見知らぬ景色さえ。
และหลังจากที่ทานราเมงภูเขาไฟกันนะคะ แบบอิ่มๆจุกๆแล้วแค่เดินออกมาจากหน้าร้านก็ได้กลิ่นหอมๆของร้านนี้เลยนะคะ กับเบรดปาป้าค่ะ ชูครีมชื่อดังนะคะ จากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองเขามีมาเปิดสาขาที่นี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวทานของคาวเสร็จแล้วนะคะ ไม่ต่อของหวานได้ยังไงใช่ไหมเดี๋ยวเราไปสั่งกันดีกว่าค่ะ
願い込めた触れなくても感じて未来いつまでもそばに。
ค่ะแล้วโมโม่ก็สั่งอันนี้ไปนะคะมินิพัฟนะคะ เป็นไส้วานิลานะคะนี่ เซตนี้นะคะก็จะได้ทั้งหมด 5 ชิ้นมากินกันเลย คือกลิ่นหอมมากจริงร้านนี้นะคะ
ウグイスに呼び起こされた私、風香る羽織を連れて出かけて、雲宿る水に誘われ。
ค่ะแล้วโมโม่ก็อยู่หน้าร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเป็นร้านซูชิชื่อดังอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่เขามาเปิดที่นี่ด้วย นั่นก็คือร้านนี้เลยซูชิฮานะนั่นเองนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ต้องชื่นชอบร้านนี้อยู่แล้ว แล้วก็รู้จักเป็นอย่างดีใช่ไหมคะ แต่ว่าสาขานี้นะคะ เขาจะมีความพิเศษแล้วก็ตกแต่งสวยงามยังไงนะคะ เดี๋ยวตามมาดูข้างในกันค่ะ
不意に魔法解けちゃった。世界が途端に。
มาถึงร้านนี้แล้วนะคะ ไม่ลองทานซูชิก็คงจะยังไงอยู่นะคะ แล้ววันนี้นะคะโมโม่สั่งมาเป็นนิกิริซูชิเซตนะคะ ก็คือเป็นเซตรวมเลยนะคะ ของซูชิของร้านนี้ มาชิมกันดีกว่านะคะ ว่าซูชิที่นี่จะเด็ดแบบสาขาอื่นหรือเปล่า ปลาหมึกก่อนเลย นี่สดมากค่ะ ลองซาชิมิแซลมอนบ้างนะคะ สีสวยมาก คือสดแล้วก็หวานมากค่ะ ราคาก็คือไม่แพงด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามาที่นี่นะคะ แล้วใครที่เป็นสายซูชิพลาดไม่ได้เลยร้านนี้ซูชิฮานะนะคะ
一口で心の中とろけそうだ。
ที่นี่ยังมีมุมภาพวาดสตรีทอาร์ต มุมเช็คอินต่างๆ ให้สาวๆ ได้ถ่ายรูปสวยๆ โชว์ความปัง ไปอวดเพื่อนกันในโซเชียลได้อีกด้วย
และเราก็อยู่อีกหนึ่งจุดเช็คอินถ่ายรูปสวยๆนะคะ กับนี่เลยค่ะรถลากสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ที่บอกเลยว่าจริงๆมันลากได้จริงนะ แต่ว่าถ้าใครมาแล้วอยากจะถ่ายรูปนะคะ ก็เดินเข้ามาถ่ายกันได้เลยนี่ คือแบบที่นั่งนุ่มสบายนะคะ มาถ่ายรูปเช็คอินกันได้นะคะ ถ้ามาถึงที่นี่แล้ว Harajuku Thailand ค่ะ
かに願い込めたこの時。
นอกจากนี้ยังมีสวนสนุกในร่มและเกมสนุกๆ สำหรับเด็กๆ อีกด้วยค่ะ
Harajuku Thailand at สุวินทวงศ์110 ค่ะ เราคือแลนด์มาร์คแห่งใหม่ย่านหนองจอกสุวินทวงศ์ค่ะ เป็นตลาดนัดสไตล์หมู่บ้านญี่ปุ่นโบราณนะคะ นอกจากจะมีร้านค้ากว่า 144 ร้านค้าแล้วเนี่ยเรายังมีกิจกรรมมากมายนะคะ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Fun Park ค่ะ จุดเช็คอินแห่งใหม่ด้วยนะคะ กิจกรรมที่น่าสนใจก็จะเป็นเครื่องคีบมนุษย์ค่ะ ซึ่งใครมาเนี่ยไม่พลาดแน่นอนนะคะ รวมถึงการเช่าชุดยูกะตะค่ะ เพื่อให้สัมผัสบรรยากาศญี่ปุ่นอย่างแท้จริงด้วยนะคะ นอกจากนั้นค่ะเรายังเป็นโซนของ Pet Friendly ค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่พาสัตว์เลี้ยงเข้ามาค่ะ โครงการของเราค่ะ เปิดบริการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ ทุกท่านเปิดทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ ตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 3 ทุ่ม ยังไงฝากด้วยนะคะ Harajuku Thailand at สุวินทวงศ์110 ค่ะ
ずるいよ私は君じゃなきゃダメなのに。ずるいよ君は私じゃなくてもいいの。心はちょっともくれないのに光だけ残してくずるい人。私が会いたいと言えば忙しいとか理由ばっか。その割に SNS は更新して嘘ばっかで、二人はどんな関係なの、私のことどう思うの、恋人にはまたなれないなんて今日も聞けなくて、やっと会えた瞬間に。
は争い事なんてしたくなくて、幸せな言葉に揺られて夢信じたい。愛し合えるって奇跡なんだね。ずるいよ私は君にとって何なの。
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมกับบรรยากาศรอบๆนะคะ ที่โมโม่ไปเก็บมาฝากในวันนี้ค่ะ และที่นี่นะคะก็คือ Harajuku Thailand นั่นเอง ซึ่งตั้งอยู่ที่สุวินทวงศ์110 นะคะ หรือปากทางเข้าสอนอสุวินทวงศ์ค่ะ ซึ่งถ้าใครที่ดูเทปนี้แล้วอยากมานะคะ ก็เรียนเชิญเลยนะคะ ที่นี่เขาเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะคะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube และ Facebook ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้โมโมและรายการ Asia Morning ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
เซ็นทาราฉลองครบรอบ 40 ปี จัดแคมเปญใหญ่ และโครงการเพื่อสังคมตลอดปี และเพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอด เซ็นทาราจะมีโปรโมชั่นส่วนลด และเซอร์ไพรส์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ มอบคืนกำไรสู่ลูกค้าอีกตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญเข้าพักฟรี การแลกแจกแถมคะแนน เซ็นทาราเดอะวัน และอื่นๆ อีกมากมาย เตรียมพร้อมรับสิทธิพิเศษภายใต้แคมเปญฉลองครบรอบ 40 ปี ของเซ็นทาราได้ โดยสามารถสมัครสมาชิกเซ็นทาราเดอะวันได้ฟรี โดยไม่มีค่าสมัครใดๆได้ที่ www.centaratheone.com
โรงแรมเซ็นทารานะครับก็ก่อตั้งมาประมาณ 40 ปีนะครับ ปีนี้ครบ 40 ปีนะก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับที่ว่าเราได้อยู่มาถึงประมาณขนาดนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับว่า ทาง ลูกค้านะครับแล้วก็ทาง partner นะครับ แล้วก็ เรียกว่าไงดี พนักงานของเราทุกๆท่านนะครับนะที่ ทำให้เนี่ยเรามีประสบความสำเร็จในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณจากใจจริงจากทุกๆท่านด้วยครับ ธุรกิจโรงแรมเนี่ยนะครับมันเป็นธุรกิจเรามองเหมือนกับเป็นคนในครอบครัวนะครับเราทำอะไรนี่ก็ตามเนี่ยเราก็มองว่าเราดูแลลูกค้าเหมือนกับคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็น พนักงานเองด้วยกันเองเหมือนกันนะครับงั้นเราก็พยายามที่จะใส่ใจนะครับดูแลในรายละเอียดต่างๆนะครับเพื่อให้เขามีความสุขนะครับแล้วก็เหมือนกับเป็นบ้านที่หลังที่2นะครับ ที่เข้ามาพักให้เราแล้วก็จะได้มีความสบายอกสบายใจนะครับ
อาจจะพูดในฐานะตัวแทนเป็นอีกหนึ่ง generation ที่ตอนนี้นะคะ แพรได้มีโอกาสเข้ามาทำงานในเครือของเซ็นทารานะคะ ก็มองว่า 40 ปีที่ผ่านมาก็เป็น ความสำเร็จเป็น milestone ที่สำคัญของเซ็นทาราแล้วเราก็ยังมองไปถึงในอนาคตด้วยในปีต่อๆไปอีก 40 ปีต่อๆไปนะคะก็เราก็มีเป้าหมายที่เราอยากจะทำนอกเหนือจากการบริการนะคะที่เราเน้นการให้บริการเหมือนที่คุณพ่อได้แจ้งไปนะคะว่าบริการเหมือนครอบครัวเราก็จะมีการเติมเต็มในส่วนของexperience design นอกจากจะดีไซน์โรงแรมให้สวยงามแล้วเนี่ยยังก็สามารถช่วยให้เขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์ในการเข้าพักของลูกค้าแล้วก็ของพนักงานหลังบ้านที่ทำงานของเราเนี่ยดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
โรงแรมเซ็นทาราเองเนี่ยไม่ใช่เฉพาะมีโรงแรมที่เป็นรีสอร์ทนะครับก็จะเป็นโรงแรมที่เป็น city นะครับเราก็จะมีการจัดอีเวนต์นะครับอย่างเช่นโรงแรมที่เซ็นทาราแกรนด์ที่เซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้นะครับก็จะมีห้องประชุมนะฮะโอเคนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยแน่นอนนะครับในรีสอร์ทเนี่ยก็พยายามที่จะ fulfill นะครับให้กับทางลูกค้าที่เข้ามาพักนะครับว่าเวลาเข้ามาพักผ่อนแล้วเนี่ยนะครับก็สบายมีความสบายอกสบายใจ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับสามารถทำงานได้ด้วยนะครับซึ่งเข้ากับยุคสมัยณเวลานี้นะครับก็นอกจากว่าท่องเที่ยวแล้วเนี่ยแล้วก็สามารถทำงานควบคู่ไปด้วยกันได้ เป้าหมายในอนาคตนะครับก็แน่นอนครับว่า 40 ปีที่ผ่านมานะครับเราก็มีโรงแรมที่จนถึงปัจจุบันนี้อยู่ประมาณ 93 โรงแรมด้วยกันนะครับเราก็มองมุ่งมั่นว่าเราจะภายในอีกประมาณสัก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับเราก็จะพยายามที่จะเป็น1ใน 100 โรงแรมที่มีโรงแรมมากที่สุดในโลกครับเพื่อเฉลิมฉลอง 40 ปีนะครับแน่นอนครับว่าเราจะมีโปรโมชั่นออกมาต่างๆนะครับก็จริงๆก็อยากจะให้อดใจรอนะครับเพราะว่าก็จะมีการออกไปทางสื่อทางโซเชียลมีเดียนะครับก็จะมีตลอดเวลาทั้งปีนี้ครับ ต้องขอบคุณจากใจจริงนะครับในฐานะผู้บริหารนะครับของโรงแรมเซ็นทาราแห่งนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับว่า เรายืนมาได้ทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะเราเก่ง แต่เพราะลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่ช่วยสนับสนุนเรา นอกจากนั้นแล้วอย่างที่บอกก็คือว่าพนักงานของเราทุกคนเช่นเดียวกันขอบคุณจากใจจริงครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดทำโครงการ Soft Power Tourism Booster Shot ส่งเสริมวัฒนธรรม Soft Power ของไทย โดยนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนำเสนอโปรโมชั่นและมอบส่วนลดพิเศษต่างๆ ผ่านแคมเปญ Power Deal ที่รวบรวมสิทธิพิเศษและโปรโมชั่น ที่จะทำให้การเดินทางของคุณพิเศษมากกว่าเคย สามารถสะสมคะแนนเพื่อรับรางวัลได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 สิงหาคม 2566 กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย จัดงานพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ผ้าบาติก บาติกโมเดล สู่ตลาดสากล ต่อยอดการแปรรูปเพิ่มมูลค่า ถึงวันที่ 14 สิงหาคมนี้ณไอคอนสยาม
ภูมิปัญญาผ้าไทยถ้าได้มีการสืบสานรักษาและต่อยอดนำเอาภูมิความรู้ด้านแฟชั่นสมัยใหม่ ใช้ลวดลายประดิษฐ์ประดอย เลือกใช้สีเป็นที่นิยมออกแบบตัดเย็บสามารถจำหน่ายก่อให้เกิดรายได้ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตได้ดียิ่ง
บริษัท URC ประเทศไทยจำกัด จัดกิจกรรม Jack and Jill 30 Fun Years ชีวิตมันสนุกเพื่อส่งมอบความสุขและความสนุกสนาน พร้อมโชว์พิเศษจากกัฟคณาวุฒิพรีเซนเตอร์แบรนด์ฟันโอ และณนนท์กรพัฒน์พรีเซนเตอร์แบรนด์พิวลี่ที่มาร่วมสร้างสีสันภายในงาน
ปีนี้เป็นปีพิเศษของ Jack and Jill ครบรอบ 30 ปีนะครับ เราก็เลยอยากที่จะมาโปรโมทกิจกรรมดีๆ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าใหม่ที่เราได้มานำเสนอฟันโอหรือว่าทิวลี่นะครับ แล้วก็มีอีกหลายอย่างนะครับมากมายนะครับในวันนี้
บริษัท Rich Aesthetic จำกัด ผู้นำเข้าเครื่องมือแพทย์ที่มีประสบการณ์ในวงการธุรกิจความงามและการแพทย์ไทย เปิดตัว iThread Code จากประเทศเกาหลี ด้วยนวัตกรรมการปรับรูปหน้าให้กระชับ ด้วยไหมละลายตัวใหม่ล่าสุด ให้ผลลัพธ์ออกมาและดูเป็นธรรมชาติ และมีความปลอดภัยสูง ได้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาร่วมงาน การันตีคุณภาพมากมาย
สำหรับงานวันนี้เนี่ยเป็น Grand Opening ของไหมตัวใหม่ร้อนแรงที่สุดในไทยนะครับ ชื่อว่า iThread ครับผมก็ได้รับความสนใจจากคุณหมอทั่วฟ้าเมืองไทยเลยครับ แล้วก็วันนี้เรามีspeaker นะครับ เรียกว่าเป็น international จากเกาหลีเลยนะครับ ต้นฉบับของการร้อยไหมนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ น่าติดตามสำหรับไหมตัวใหม่ น้องใหม่ที่มาแรงครับผม
งานวันนี้นะคะจริงๆก็เป็นงาน soft launch นะคะของไหมตัวหนึ่งใช้ยี่ห้อชื่อว่า iThread นะคะไหมหลาย ๆ ตัวค่ะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ในการยก แต่ว่ายี่ห้อนี้เป็นตัวแรกที่มีการนำไหมชนิดที่เอามาใช้เพื่อที่จะสร้าง volume หมายถึงว่าแทนที่เราจะฉีดฟิลเลอร์ลงไปในบางตำแหน่ง ยกตัวอย่างเช่นร่องแก้มหรือว่าหน้าผาก ซึ่งจริง ๆ แล้วเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างอันตราย เวลาที่เราจะฉีดฟิลเลอร์เนี่ยค่ะ เพราะว่าอาจจะเกิดเนื้อตาย หรืออาจจะทำให้เกิดตาบอดได้ถ้าฉีดเข้าไปในเส้นเลือด ดังนั้นเนี่ยการใช้ไหมในบางกรณีที่สามารถเพิ่ม volume บนใบหน้าได้เนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกที่อาจจะมีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นกว่าการใช้ฟิลเลอร์อย่างในปัจจุบันค่ะ
เอ็ดด้าประกาศผล Hack for Growth ทีม VR Collective เจ้าของผลงานระบบทำการตลาดผ่านอินฟลูเอนเซอร์แบบครบวงจร คว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง รับรางวัล 500,000 บาท พร้อมโอกาสต่อยอดนวัตกรรมในอนาคต
ที่ผ่านมาเอด้าเรามีพันธกิจเรื่องของการพัฒนาดิจิทัลหรือว่าเรียกว่า digital transformation ให้เกิดขึ้นในประเทศ งาน Hack for Growth เนี่ยครั้งนี้เป็นงานที่เราเน้นนะครับให้การ transform ให้เกิดขึ้นกับ sector tourism ให้เขากลับมาอยู่จุดเดิมหรือสูงกว่าเดิมได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ
As the world enters a new era, a new chapter of tourism has begun. Thailand presents amazing new chapters. Thailand has it all from A to Z. Awaken your senses. Start a new chapter to awaken your senses and feel more alive. Beyond expectation. Start new experiences that go beyond every expectation. Craft your imagination. Start new excitement that inspires anywhere, anytime. New expressions of romance. Start a new chapter in life, more romantic than words can describe. Overjoyed with excitement, start a joyful new day where your heart beats to the new rhythms. Pump your heart with flames of passion. Start a new memory that ignites flames of unforgettable passion. Reconnect with nature. Start a new rhythm that reconnects and refreshes your soul with nature. Submerge yourself in local culture. Start new laughter that echoes loudly through local community-based tourism. Experience new chapters of Thailand. Visit Thailand Year 2022. Amazing new chapters. Amazing Thailand.
เจอกันอีกสักทีจะดีไหม ไปกันอีกสักทีก็ดีนะ ไปย้อนวันชื่นคืนสุข ไปให้มันสนุก คืนความสุขแค่หัวใจ ไปโตลมหนาวนับดาวด้วยกัน ไปคุยกับสายน้ำสายลมสักวัน แล้วแบกความสุขกลับบ้านกันไหม มีเพียงหาดทรายสายลมสองเรา อยู่กันยันเช้าไม่เช้ามันไม่ถึง ร้องเพลงจีบกันเหมือนตอนปีหนึ่ง ให้มันซึ้งสุดๆ ให้มันซึ้งสุดๆ หัวใจ ไปเที่ยวกันอีกสักทีก็ดีนะ
โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม